สวัสดีครับ เสือโหยเข้าครัวคลิปนี้จะมาทำสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดกะเพราไปดูกันครับว่าใช้อะไรบ้างแล้วทำยังไง โอเคนะครับผมวัตถุดิบที่ผมใช้นะก็จะมีเส้นสปาเกตตี้เท่าที่เรากินเลยนะฮะเราอยากกินเท่าไหร่ก็ใส่มาเลยแล้วก็ไส้กรอกเสร็จแล้วต่อไปก็เป็นเครื่องที่ใช้ทำกะเพราผมอ่ะเปิดร้านกะเพราใช่ไหมผมก็เลยมีซอสที่ผมปรุงสำเร็จไว้ถ้าเพื่อให้รสชาติที่มันเท่ากันทุกจานนะครับผมไม่ได้บอกนะว่าซอสนี้ทำอะไรเดี๋ยวจะทำคลิปแยกต่างหากแล้วก็มีพริกกระเทียมที่เป็นสูตรของผมเองเหมือนกันใส่พริกแห้งแล้วก็พริกสดแล้วก็กระเทียมจำนวน1เท่ากับ1จานนะผมก็ใช้สูตรที่ผมขายกะเพราแล้วแหละมาทำเมนูนี้แล้วก็ใบกะเพราผมใช้กะเพราแดงนะครับผมมันก็จะได้กลิ่นหอมแล้วก็น้ำเปล่าที่เอาไว้ต้มเส้นสปาเกตตี้นะครับผมโอเคแค่นี้เดี๋ยวเราไปทำกันเลย โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากการหั่นไส้กรอกเป็นท่อนๆนะเอาเข้าที่กินแล้วกันผมจะประมาณนี้ใครชอบบใหญ่ชอบบางก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาสปาเกตตี้เนี่ยมาใส่เข้าไปตรงกลาง ตอนนี้เราก็เอาเส้นสปาเกตตี้นะครับผมที่เราเตรียมไว้เนี่ยเราก็ใส่เข้าไปตรงกลางแบบนี้นะฮะแทงเข้าไปเลยนี่เราจะใส่อันนี้ต่อไส้กรอก1อันหรือว่าไส้กรอก2อันก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ โอเคนี่ก็เรียบร้อยนะครับผมได้เตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปต้มน้ำกัน โอเคนะครับผมก็จะใส่น้ำเข้าไปประมาณอันนี้มัน2ลิตรครึ่งผมก็จะใส่ไป1ลิตรแล้วกันลองดู1ลิตรก่อนใส่ไปแค่พอต้มเส้นท่วมเส้นก็พอครับไม่ต้องใส่เยอะมากโอเคใส่ไม่ถึงลิตรนะครับแล้วเดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดสักแป๊บนึงเราค่อยใส่เส้นลงไป โอเคตอนนี้น้ำเริ่มร้อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะค่อยๆใส่นะฮะผมจะใส่ไปแล้ว ปกติผมจะต้มเส้นสปาเกตตี้เนี่ยจะใช้เวลา7นาทีนะครับผมมันก็จะได้เส้นที่กำลังดีไม่ได้บวมเกินไปไม่ได้แบบแข็งเกินไปแล้วเรามาดู7นาทีหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับน้ำยังไม่ได้เดือดจัดนะฮะ ตอนนี้ก็คือเส้นของผมโอเคแล้วฮะอาจจะเลยเวลาไปหน่อยผมเตรียมน้ำอุณหภูมิปกติเอาไว้น็อกเส้นนะแต่ผมก็จะใส่น้ำมันไปสักหน่อยนึงโอเคใส่น้ำมันไปหน่อยเพื่อไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับแล้วเราก็จะเอาเส้นมาพักไว้ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาน็อกน้ำอุณหภูมิปกติไปก่อนเดี๋ยวไปเตรียมกระทะมาผัดกะเพรากัน โอเคนะครับผมตอนนี้ผมตั้งกระทะรอร้อนแล้วนะแล้วเดี๋ยวผมจะใส่น้ำมันลงไปผัดกะเพราปกตินี่แหละนี่นะครับ กระทะตอนนี้ผมร้อนแล้วแหละขอน้ำมันทั่วๆหน่อยเดี๋ยวผมเอาน้ำมันออกหน่อยนึงนะครับเพราะว่ากลัวมันจะ มันเกินไป นะโอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาใส่พริกกระเทียมไปเลย ผัดพริกกระเทียมให้หอมนะครับผมเตรียมมาไว้แล้วนะใครจะใส่ปริมาณเท่าไหนก็แล้วแต่คนชอบอันนี้หลักๆคือผมก็บอกให้ว่าพริกกระเทียมผมจะใส่อย่างละ เกือบช้อนโต๊ะว่าอย่างนี้ดีกว่าเกือบช้อนโต๊ะนะครับก็คือพริกสดก็เกือบช้อนโต๊ะพริกแห้งก็เกือบช้อนโต๊ะกระเทียมก็เกือบช้อนโต๊ะนะรวมๆกันโอเคต่อไปเป็นน้ำซอส ใส่ไปเลย ตอนนี้เราก็ผัดน้ำซอสให้เข้ากับพริกกระเทียมนะครับผมแล้วเดี๋ยวพอเราน้ำซอสเริ่มเข้าที่แล้วเราก็กะเพรามาใส่กะเพราเลยโอเค พอดีผมอยู่หลังกล้องนะฮะเอื้อมไปหยิบของไม่สะดวกก็เลยต้องขออนุญาตให้ทีมงานใส่เครื่องให้ ตอนนี้กะเพราอะไรเริ่มสลดนะครับแล้วเราก็จะใส่สปาเกตตี้ของเราลงไปผมจะเอากระทะขึ้นมาจากไฟก่อนนะฮะเพื่อไม่ให้มันร้อนนะแล้วเราก็จะคลุกรสชาติกะเพราให้ทั่วเส้นสปาเกตตี้ของเรา คลุกไปคลุกไปก่อน คลุกให้ทั่วหนักแล้วก็วางได้นะฮะ แล้วก็ขึ้นมาใหม่ โอเคเดี๋ยวเราคลุกไปก่อนแล้วเดี๋ยวรอ เริ่มทั่วเราก็จะไปผัดอีกสักหนึ่งทีความจริงตอนนี้ต้องเร่งไฟแรงนะแต่ผมไม่สะดวกการเร่งไฟละก็ผัดได้ไม่เป็นไรนะครับผมสวยน่ากินนะจะว่าไปแล้วโอเคผมว่าเรียบร้อยแล้วแหละเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันคือที่ผมไม่ได้ชิมก่อนเพราะว่าอันนี้ต้องบอกว่าสูตรซอสที่ผมคิดมาแล้วมันโอเคเป็นอย่างดีอะรสชาติมันใช้ได้อะผมใช้ขายที่ร้านเป็นประจำแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาบอกสูตรซอสกันทีหลังนะโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วไปใส่จานกัน โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วครับผมสปาเกตตี้ไส้กรอกผัดกะเพราของเรานะครับผมมาชิมรสชาติกันมาดูว่าไอ้ซอสที่ผมโม้ไว้ตอนแรกเนี่ยว่ามันอร่อยที่เอามาขายในร้านเนี่ยมันจะรสชาติเป็นไงมันปกติผมจะผัดแต่กะเพราเนื้อกะเพราหมูกรอบกะเพราไก่อะไรประมาณนี้นะฮะไม่อ๋อแล้วมีสปาเกตตี้ด้วยเป็นสปาเกตตี้กะเพราเนื้อยังไม่เคยลองแบบนี้เลยมาลองรสชาติกันนะครับ โอเค อร่อยเหมือนเดิมเส้นนุ่มรสชาติเข้าเส้นหมดเลยอร่อยมากอร่อยมากนะครับผมทำไม่ยากเลยไปลองทำกินกันดูนะครับผมถ้าใครมีอะไรแนะนำผมคอมเมนต์เข้ามาข้างใต้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์รบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับผมจะขอบคุณมากๆยังไงคอมเมนต์มาคุยกันนะครับสวัสดีครับ